ถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แต่ไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวว่าฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม ล่ะ คนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ต่อถอดเหมือนตอนฉากแรก
โอเค
คืนได้ไหม
ไม่ก็
ไป พร้อม
ครับ
อ่ะ
เอาต่อค่ะ
ครับผมค่ะ EP แรกเป็นไงคะกระแสดีมาก
EP แรก เมื่อวานทวิตเตอร์แตกไปแล้ว
เอาฉากแรกก่อนดีกว่า
สนุกดีฮะก็
เปิดตัวมาทำไมต้องถอดเสื้อขนาดนั้น
ว่าบทฮะบท <laughs> ครับ สนุกดีครับเป็นตอนแรกที่ประทับใจเพราะว่าผมนั่งอยู่ทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็หน้าจอโซเชียล
มาด้วยกัน อ่า
ไปพร้อมกับแฟนๆจริงๆเลย
อ่า
แล้วก็ จริงๆแล้วผมอ่ะต้องดูอยู่กับพี่แอฟนะเมื่อวานแต่ว่าผมอ่ะ
อ๋อ
กลัวว่าแบบ เราจะทวิตอะไรไม่ทันแฟนเขาก็เลยรีบกลับบ้านให้ทันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไปดูคนเดียว
ไปนั่งอยู่บ้านใช่ครับ
เออ
เขินเขินเขินไม่ค่อยแบบมีคนข้างๆอยู่แล้วมันยังไงไม่รู้
เออแต่อย่างแบบช็อตแต่ว่าที่แบบปล่อยออกมาภาพนั้นคนก็แชร์เยอะเหมือนกันเนาะแค่ปล่อยแบบช็อตแบบถอดเสื้ออะไรของเราอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณช่องวันครับ <laughs> ไม่รู้พูดไงเลยครับ
อันนี้คือหุ่นที่เราต้องฟิตมาก่อนหน้านี้ไหมพี่ต่อหรือว่ายังไง
เอาจริงๆไม่ใช่แค่เฉพาะโปรเจกต์ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอครับเป็นทั้งโปรเจกต์ภาพยนตร์ด้วยจริงๆ ผมเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา12กิโลครับ
อืม
ใช่
อืม
เพิ่มน้ำหนัก
เพื่อแบบให้กล้ามเนื้อมันมากขึ้น
ด้วย character จำเป็นจะต้องขึ้นไป ที่ตัวเลขนั้นอยู่
อื
ครับ
อ๋อคือทุ่มเทเพื่องาน
ม
ใช่เพื่องานแสดง ในโปรเจกต์ปีนี้ทั้งหมด
แต่สมใจแฟนๆนะเห็นแล้วแบบคุ้มมากอะ
เออ เออ
<laughs> ครับ
เห็นแล้วฟิน
12 กิโลนั้นยังอยู่ไหมฮะต่อตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้จริงๆเมื่อก่อน 60จริงๆตอนนี้70
คือขึ้นมา 12
72ครับ
มันยากไหมต่อแบบ12 กิโล
เออ
ต้องขึ้นมาแล้วต้องกลายเป็นกล้าม
มันขึ้นจากออกกำลังกายพี่มันไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเรากินหรืออะไรแบบอย่างนั้น
ขึ้นมา 12 กิโล
อ๋อ
เป็นกล้ามเนื้อ
เพิ่มกล้ามเนื้อ
ใช่แล้วมันโชคดีที่ได้หยุดช่วงที่เรามี สถานการณ์อะไรไปอ่ะตรงนั้นอ่ะทำให้ปีนไปถึง12โล
วิธีการเพิ่มของเรานี่คือต้องจ้างเทรนเนอร์มาดูแลโดยเฉพาะไหมคะพี่ต่อหรือว่า
อืม
เล่นเองที่บ้าน
ดูแลเอง เหรอ
ใช่
เรื่องการกินเรื่องอะไรอย่างนี้เหรอต่อ คือแบบว่า
คือผมเป็นคนเผาผลาญเยอะครับพี่เลยไม่ต้องเลือกอ่ะคือผมก็กินทุกวันนี้ก็กินยากอยู่แล้วก็เลยกินแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับปกติ
เออ เออ 12 กิโลขึ้นมา
จริงๆผมเล่นอยู่ไม่ได้กี่ชิ้นเท่าไหร่
อืม
อืม
แต่ว่าทุกชิ้นที่ใช้ก็มีครบที่บ้านก็เป็นห้องของตัวเองเอา
ค่ะ
อ่า
12 กิโลนี้ภายในระยะเวลากี่เดือนพี่ต่อ
ไว้ออกกำลัง ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือนด้วย
ไม่ถึงเดือน
ใช่ใช่ไม่ถึงนี่ไม่ถึง
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
เหรอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันขึ้นไวคือเราเป็นคนน้ำหนักขึ้นไว
คือผมว่า
เดือนหนึ่ง
เรามีจุดหมายที่เราต้องทำอ่ะ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าเวลามันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น
เออ
มันเหมือนกับเราตั้งใจจริงๆวัน ตอนช่วงหยุดตอนนั้นน่ะผมไม่หยุดเลยแม้วันที่เราปวดหรือเราอะไรเงี้ยผมทุกวันเลยครับ
เออ
ก็คือใช้ช่วงเวลานั้นแหละฟิตเลย
อ๋อ
ใช่
เพื่อ 12
แค่
จริงจริงๆคือในมัน continue มาจากโปรเจกต์ภาพยนตร์ครับ
เออ
คือจากโปรเจกต์ภาพยนตร์น่ะ ปลายทางคือ12แต่ระหว่างถ่ายทั้งหมดผมต้องค่อยๆไล่ขึ้น
อืม
เพราะว่าถ่ายเรียงตามบางอย่างแล้วมันต้องใช้น้ำหนักไปด้วยอะไรเงี้ย
ไอ้กล้ามที่เห็นในละครนี่คือ12 กิโล
ใช่ครับ
ดูแล้วยัง
เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนใหม่ยกตู้ไหม
เปลี่ยนครึ่งบนนะครึ่งล่างใหม่
อ้าวเอาแสดงว่าแค่ข้าง
คือมันขึ้นแค่ข้างบนข้างล่าง
มันเล่นแค่ข้างบน
บนอย่างเดียวน้ำหนักก็จะอยู่ข้างบน
เหมือนเดิม น้ำหนักอยู่ข้างบน
เดี๋ยว
ไม่ไม่
หมายถึงว่า
ไม่หุ่นเอออย่าคิดมาก
หมายถึงว่าแขนหน้าอก
อ๋อครับพี่
เออ
ข้างล่างก็หนักพี่
ข้างล่างขา
ใช่วิ่งเยอะ
กางเกงที่เอวเท่าเดิม
เท่าเดิมครับไม่เปลี่ยน
เวลาส่องทวิตเตอร์เขิน
แต่ว่าสูทอะยกทั้งแผง
เออ
ใส่
อ๋อ
อ๋อ
สูทไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แล้ว
โอเคไม่ได้แล้ว
มันแน่นกล้ามใช่ไหมพี่ต่อ
คือเหมือนกับไหล่ผมกว้างขึ้นนะ
เปิด
ไหล่ผมมันหนาขึ้น
ในทวิตเตอร์พอเราถ่ายไปดูแล้วเป็นไงบ้างครับแฟนคลับแบบ
เขิน
โอ้ยถ่ายทวิตเตอร์แล้วชื่นใจ
แซวเรา เออ
อ่า
มีแต่ต่อถอดเสื้อตลอด
ชื่นใจมาก
<laughs> ทั้งหมด
ไม่คือมันก็ไม่ใช่มีแต่ผมถอดเสื้อมันก็มีทั้งพี่แอฟมีพี่หมอพี่หมอ
อ่า
เออ
เหน่งมีพี่ลิชชี่อะไรเงี้ยคือ จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยฮะคือไปเจอทวิตเตอร์หลายๆอันบอกว่ามันเป็นการรวมแฟนคลับของคนหลายๆคนนะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันพลังมากเลยเราขอบคุณทุกคนมากที่แบบ มัน made my day เราอะผมรู้สึกว่า
อืม
ยิ่งพอพวกเราต่างกันนะเจอกันมันเลยยิ่งสนุกครับ
อืม
ใช่
เรียกว่ามันเป็นการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของเพื่อน
ใช่
แต่ว่าจริงๆก็ไม่คิดใช่ไหมว่าเอ้ยพอเป็นเพื่อนปุ๊บอ่ะมีมุมจิ้นได้
ใช่
เออ
<laughs> เป็นมุมใหม่ๆของผมเหมือนกัน
เออมีหลายคนแซวเอ๊ะ
เออ
มีแบบความ
เฮ้ยดูไปเรื่อยๆก่อน
อ่า
อ่า
วันนี้ก็มีนะฮะวันนี้ก็
เออ โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะพี่ต่อ
ขอบคุณครับ
เกิดครับลูก
ผมเห็นพี่ลงด้วยขอบคุณฮะ